แฟนๆลุ้นตัวโก่งละครคู่เรื่องต่อไปหลังมิกค์บอกแบบนี้ เล่นละครด้วยกันเป็นเรื่องแรกกระแสตอบรับก็แรงสุดๆไปเลยล่ะค่ะสำหรับจากศัตรูสู่หัวใจที่คว้านางเอกตลอดกาล อั้มพัชราภาประกบคู่พระเอกรุ่นน้องมิกค์ทองระย้า นอกจากนี้ละครยังคว้าใจคนดูได้ดีเยี่ยมทุกสัปดาห์แล้ว เรตติ้งแต่ละ EP ล่าสุดปังปริเย่เป็นอย่างมาก และล่าสุดเรตติ้งสดๆร้อนๆของคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา คว้าไป 6.0 ถึง 6.1 ถึง 5.6 แถมคู่พระเอกอย่างอั้มและมิกยังเข้าขากันได้ดี เพราะพี่อั้มเนี่ยเอ็นดูน้องชายคนนี้หนักมาก เพราะเมื่อวันเกิดของหนุ่มมิกที่ผ่านมา พี่อั้มก็เปย์หนักซื้อกระเป๋าสตางค์จากแบรนด์หรูหราเบรูทีซึ่งเป็นแบรนด์ดังจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ครอบครัวพรประภาหวานใจของสาวอั้มนั้นนำเข้ามานั่นเอง ราคากระเป๋าสตางค์ใบนี้อยู่ประมาณที่ 16,813.18 บาทนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆครับพี่อ้ำรอแกล้งเรื่องหน้าอีกเรื่องดีไหมครับ ฮ่าฮ่าฮ่างานนี้ก็ทำแฟนคลับลุ้นกันตัวโก่งเพราะอยากให้ทั้งคู่เล่นคู่กันอีกสักเรื่องค่ะ